ครูฉัตรตี้คะไม่ชอบแต่งตัวเลยค่ะแต่ว่าทำออนไลน์มันต้องแต่งตัวรู้สึกฝืนมากเลยค่ะทำยังไงดีคะ
ถามหน่อย ถ้าเกิดว่าอยากแบบหุ่นดีๆ หรือรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอะค่ะ มีช่วงที่รู้สึกว่าอยากกินผักเพื่อให้สุขภาพดีไหมคะ
ก็มีค่ะ
จากเดิมเป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายเลย แต่อยากหุ่นดี มีช่วงที่ ออกกำลังกายไหมคะ
มีค่ะ
ทำไมถึงทำได้ล่ะคะ
เพราะว่าอยากหุ่นดีค่ะ
ค่ะเหมือนกันค่ะในการทำออนไลน์นะคะ ถ้าเรารู้ว่าเราแต่งตัวสวยแต่งหน้าไปทำไม เราก็จะไม่อยากลงมือทำฝืนบ้างแหละ เข้าใจนะ เพราะมันก็เหมือนกับคนออกกำลังกายที่อยากลดน้ำหนัก แล้วต้องมาออกกำลังกายทำในสิ่งที่ไม่ทำต้องมาคุมอาหารลดแป้งนะคะ แต่ที่เรายอมทำเพราะอะไร เพราะเราเห็นประโยชน์หรือเปล่าว่า ถ้าเราออกกำลังกาย ถ้าเราคุมอาหารกินแต่สิ่งที่มีประโยชน์ ส่งผลกับหุ่นเราหรือว่าทำให้ร่างกายเราแข็งแรงหรือเปล่า เหมือนกันนะคะ ในการทำออนไลน์นะคะ ถ้าปกติเราเคยชินกับการแต่งตัวเดิมๆ แต่ว่าอยู่ออนไลน์มันเหมือนต้องสวยขึ้นอ่ะใช่ไหมมันก็ต้องรู้สึกฝืนช่วงแรกๆบ้างอยู่แล้ว วิธีแก้ครูให้อย่างนี้แล้วกันนะคะ ให้ถามตัวเองว่าทำออนไลน์เพื่ออะไรทำเพื่อสำเร็จไหม สองเหมือนอยากลดความอ้วนอ่ะหรือดูแลสุขภาพอ่ะ อะไรคือคุณสมบัติของคนที่หุ่นดีสุขภาพแข็งแรงเขาอะไรดูแลตัวเองออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์เหมือนกันคุณสมบัติของคนทำออนไลน์คุณไปดูโค้ชครูดังๆหรือแม่ค้าออนไลน์ก็ได้นะคะแต่ละคนใส่ใจดูแลตัวเองไหมถ้าเราเห็นความสำคัญเห็นประโยชน์เพื่อไปถึงเป้าหมายตรงนั้นเหมือนการลดน้ำหนักเหมือนสุขภาพที่แข็งแรงช่วงแรกเราอาจจะรู้สึกฝืนแต่สักพักทำเราจะเป็นนิสัยค่ะเป้าหมายต้องชัดและเห็นประโยชน์ของการทำสิ่งนั้นคุณรู้ว่าฟังมาถึงตรงนี้แล้วคนจะบอกว่าก็มีคนที่ประสบความสำเร็จแล้วไม่เห็นต้องสวยก็ได้ไม่เห็นต้องดูแลตัวเองขนาดนั้นก็มีใช่มีค่ะแต่ถามว่าเราอยากสำเร็จในเวอร์ชันไหนไงถ้าได้กลุ่มลูกค้าพรีเมียมแล้วเราก็เป็นคนที่มาทำออนไลน์ในเวอร์ชันที่เราดูดีแบบสวยแบบแต่งหน้าออกมาแล้วเออชวนคนดูคนติดตามสำเร็จง่ายขึ้นไวขึ้นหรือเปล่า อันนี้เราเลือกได้หมดเลยนะคะไม่มีผิดไม่มีถูกหลายคนมองว่าการแต่งตัวการแต่งหน้าคือภาระแต่ให้ลองถามว่ามันคือยานพาหนะทำให้เราสำเร็จไวหรือเปล่าถามตัวเองดูนะคะไหนเพื่อนๆลองถามแล้วได้คำตอบกับตัวเองว่ายังไงบ้างลองกดคอมเมนต์ไว้นะคะด้วยรักครูฉัตรตี้สอนแต่งตัวสวยค่ะ